ช่วง กรีนไอเดีย โดยปตท.
สวัสดีค่ะ เจอกันในช่วงของ กรีนไอเดีย นะคะ วันนี้เราจะนำกระป๋องอลูมิเนียมนะคะมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของนะคะที่ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ ไอเดียแรกนะคะที่ภูมิใจนำเสนอมากๆก็คือนำกระป๋องอลูมิเนียมนี้มาใส่ต้นไม้นะคะ ง่ายๆค่ะ เราก็ใช้สีพ่นหรือว่าใช้สีอะคริลิกก็ได้นะคะ ระบายลงไป
If you're haunted by his face whenever you're asleep at night and think you hear his silly voice just calling out your name.
มีไอเดียอีกเล็กน้อยมาแนะนำคุณผู้ชม กระป๋องอลูมิเนียมเราก็สามารถนำมาหุ้มได้นะคะ หุ้มกระดาษอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็อาจจะติดตกแต่งด้วยสติกเกอร์ หรือว่าลวดลายต่างๆ น่ารักน่ารักนะคะ ตัดมาติด เอาละค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งชิ้นงานง่ายๆค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ กรีนไอเดีย ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน